สวัสดีครับพบกับเบนจามินบ้านและที่ดินนะครับผมวันนี้จะพามาชมรีวิวบ้านหลังสวยๆหลังนี้เลยครับผมโครงการของเขานะครับผมของบ้าน หลังนี้นะครับเป็นโครงการฟลอร่าวิลล์นะครับผมถนนสุวินทวงศ์นะครับผมซอย 38 นะครับเข้ามาก็ไม่ไกลครับผมอยู่ที่ประมาณสัก4 กิโลนะครับผมประมาณนี้เลย เนื้อที่ทั้งหมดนะครับของบ้านหลังนี้นะครับขนาด 64.8 ตารางวานะครับผม4ห้องนอนนะครับผมและก็2ห้องน้ำนะครับผม สถานที่ข้างเคียงเดินทางสะดวกมากครับผมติดกับถนนสุวินทวงศ์ครับผมแล้วก็เป็นหลังมุมด้วยนะครับเป็นบ้านหลังนี้ แล้วก็ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมินะครับผมแล้วก็ทางออกไปที่ ถนนฉลองกรุงนะครับผมเดี๋ยวไปชมภายในบ้านนะครับผมมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมครับผมตามผมมาเลยครับผม บ้านหลังนี้เป็นหลังมุมนะครับผมสวยมากครับแล้วก็ ให้ความโดดเด่นนะครับผมเราเก็บสีแล้วก็ทาสีภายใน รอบรั้วแล้วก็ภายในบ้านเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมครับเป็นบ้านขนาด2ชั้นนะครับผมแล้วก็เรามีการปรับปรุงใหม่ครับผมแล้วก็ใส่ กระเบื้องให้ใหม่เรียบร้อยครับ ก็พวกประตูอะไรเราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ ครับ เดี๋ยวไปชมภายในบ้านนะครับผมเรามีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปไหมครับผม ประตูด้านหน้านะครับผมเรามีการทาสีให้เรียบร้อยครับผมแล้วก็ กระเบื้องด้านล่างเราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยแล้วครับผมเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยส่วนด้านบนนะครับผมฝ้าเรามีการเปลี่ยนใหม่ให้ครับทาสีให้เรียบร้อยแล้วก็ติดไฟให้เรียบร้อยนะครับผม ส่วนด้านข้างครับผมด้านข้างเราก็มีการติดแทงน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความใช้งานได้สะดวกสบายครับ บริเวณบ้านนะครับผมว่าเราได้ ปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมไปบ้างครับผมด้านหน้านะครับผมเราเทหินให้เรียบร้อย แล้วก็เว้นที่เป็นหญ้านะครับผมเผื่อมี ลูกค้ามาปลูกหญ้าเพิ่มเติมครับผมสำหรับ บ้านฟลอร่าวิลล์นี้ครับผมโครงการที่สุวินทวงศ์นี้เอง มาดูภายในบ้านนะครับเรามีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างครับผม ห้องน้ำก่อนเลยนะครับผมฝั่งซ้ายนะที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น ห้องน้ำครับผมเวลาแขกมาก็สามารถเข้าห้องน้ำฝั่งซ้ายได้เลยเข้ามาตรงประตูนะครับก็จะเข้าสะดวกมากครับเราเปลี่ยนอ่างล้างหน้าให้เรียบร้อยเปลี่ยนชักโครกแล้วก็ใส่สายผักบัวให้เรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมครับ ห้องน้ำก็จะสไตล์นี้ครับ มาดูห้องโถงใหญ่ครับผมพอห้องโถงใหญ่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่เลยครับเปิดเข้ามาประตูด้านหน้านะครับผมเป็นประตูสไลด์นะครับผมบานสไลด์ก็จะมีไฟติดตั้งไฟให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ติดตั้ง ที่โชว์ของให้เรียบร้อยนะครับผมก็คือเราบิ้วให้เรียบร้อยเลยครับก็สามารถติดตั้งโชฟาอะไรตรงนี้ได้เพิ่มเติมเลยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวไปดูห้องนอนด้านล่างนะครับผมห้องนี้จะเป็นส่วนห้องนอนด้านล่างครับกันนี้ก็จะเป็น4ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำนะอันนี้ก็คือห้องนอนด้านล่างนะครับ ต่อมาจะเป็นห้องครัวนะครับผมห้องครัวเราได้แยกออกจากตัวบ้านนะครับผมที่เป็นสัดส่วนเลยครับตัวนี้ ส่วนห้องครัวนะครับผมเรามีเตาแก๊สให้เรียบร้อยนะครับผมขนาด4หัวนะครับแล้วก็มีที่ดูดควันให้เรียบร้อยเลยครับสำหรับทำเอาอาหารได้เลยครับผมตัวนี้ แล้วก็เรามีซิงค์ ล้างจานให้เรียบร้อยส่วนเคาน์เตอร์ครัวเราเก็บงานให้เรียบร้อยครับผมทำให้เป็น ระเบียบเรียบร้อยเลยปูพื้นกระเบื้องใหม่ครับผมฝ้าเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมตัวนี้ทาสีภายในตัวบ้านได้เลย ประตูฝั่งนี้สามารถเปิดทะลุออกไปด้านนอกได้นะครับก็เผื่อ ใช้เครื่องซักผ้าด้านนอกได้เลยครับผมหรือว่าติดในตัวห้องครัวก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูบนบ้านนะครับผมบนบ้านเรามีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะครับ ด้านล่างนะครับก่อนขึ้นไปด้านบนเราดูด้านล่างห้องเก็บของนะครับเราก็จะมีห้องเก็บของเล็กๆให้ครับผมไว้เก็บของตรงบันไดได้นะครับ ไปดูด้านบนเลยครับว่า3ห้องนอนด้านบนมีอะไรบ้างครับผมเราตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างครับ นี่ครับ ด้านบนก็จะกว้างมากเลยครับผมตอนนี้ครับขึ้นมาด้านบนนะครับผมถ้าเป็นฝั่งขวามือ ครับเป็นฝั่งขวามือก็จะเป็นห้องใหญ่เลยนะครับผม ห้องใหญ่เป็นห้องนอนใหญ่ครับตอนนี้ครับ แล้วก็ ตู้ครับผมตู้เรามีการ built-in ให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับสวยงามมากเลยครับเรามี built-in ให้เรียบร้อยเลย ครับแล้วก็ประตูเปิดออกไปเป็นระเบียงนะครับก็เวลาตื่นขึ้นมาเราก็สามารถเปิดไปตรงระเบียงได้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับอันนี้สำหรับห้องนอนใหญ่นะครับ ส่วนห้องนอนใหญ่แล้วก็สามารถเปิดทะลุเข้าห้องน้ำได้นะครับ สำหรับห้องนอนใหญ่อันนี้จะเป็นห้องน้ำครับผมเรามีการ built-in เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับใส่ฝักบัวเปลี่ยนชักโครกแล้วก็เปลี่ยนอ่างล้างหน้าให้เรียบร้อยติดกระเบื้องให้เรียบร้อยครับ ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับที่เบนจามินครับผม 0995352500 นะครับ อันนี้จะเป็นห้องเล็กครับผมห้องเล็กห้องเก็บของหรือว่าไว้ห้องนอนสำหรับเด็กก็ได้นะครับติดแอร์ให้แล้วนะครับผมตัวนี้ ติดแอร์ให้เรียบร้อย ข้อมูลเราฝากไว้ด้านล่างนะครับด้านล่างคลิปเลยว่ามีการแถมอะไรไปบ้างครับในบ้านหลังนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง อีกห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะครับ นี่แหละครับห้องน้ำเราเก็บงานเรียบร้อยครับผม นี่แหละครับ ส่วนเดินขึ้นมาด้านบนนะครับผมเราก็ติดไฟให้แล้วครับผมตอนนี้ อย่าลืมนะครับลูกค้าที่ สนใจครับผมติดต่อที่เบนจามินได้นะครับผมเบอร์ 099 นะครับผม 5352500 นะครับอันนี้จะเป็นภายในบ้านนะครับผม ครับผมลูกค้าที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับผมเป็นโครงการฟลอร่าวิลล์นะครับผมฟลอร่าวิลล์ถนน สุวินทวงศ์ซอย 38 นะครับผมเข้ามาไม่ไกลมากครับผมประมาณ 4 กิโลครับเนื้อที่ของบ้านหลังนี้นะครับผม 64.8 ตารางวานะครับ 4 ห้องนอนและก็ 2 ห้องน้ำนะครับผมแล้วก็พื้นที่เยอะมากครับไว้สำหรับใช้สอยแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเดินทางสะดวกมากครับผมไม่ว่าจะเป็นถนนมินบุรีก็ไปใกล้กับ แนวรถไฟฟ้านะครับผมรถไฟฟ้ามินบุรีแล้วก็ไปฝั่งขวานะครับผมก็จะไปสนามบินสุวรรณภูมิไม่ไกลครับ ห่างจาก บ้านหลังนี้ไปสุวินทวงศ์หรือว่าไป สนามบินสุวรรณภูมิก็ได้แค่อยู่ที่ประมาณ 20 นาทีก็ถึงแล้วครับเบอร์โทรของเบนจามินนะครับผม 099 535 2500 นะครับผมโอเคครับราคาเราติดไว้ด้านล่างแล้วนะครับผมส่วนราคานะไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยโอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าหรือว่ามีบ้านสวยๆสวัสดีครับ